ตัวนี้ทำดีเว้ยแผลเปียกตัวนี้
ยังไงปลา
ไอ้อย่าง
ครับ
อันนี้รัดแบบอย่างดีเลยแผลเปียกตัวนี้
เองมันไม่มีปลา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นมันนั่น เห็นมันนั่น
เฮ้ย ใหญ่ด้วยใหญ่ใหญ่
งัดอย่างเดียวงัดอย่างเดียว งัดมาอย่างเดียว
งัดออกขวามางัดมาด้านขวา
ไม่เคยต้องเข้าแล้วแหละ ตัวมันหลุด
ตึงไว้ตึงไว้ตึงไว้เอาพี่พศดันเลยพี่
ตรงนี้มีอีกตัวหนึ่งแล้วเนี่ย
แค่มีสองตัวเมื่อกี้
เพราะเมื่อกี้เห็นพุ่งใส่ลูกปลาอยู่
ใช่มันมีปากทางตัวหนึ่ง
ยืนดีๆนะ
ตึงไว้นะ หมดแล้ว
ตัวใหญ่อะ
ใหญ่ๆตัวนี้ใหญ่ๆ
ใหญ่เลยแหละตัวนี้ เจ๋งเอาเข้ากล่องออกจากสวิงหรือจะยกเลย
ผมว่าตักดีกว่า ผมเอาชัวร์เลยเนี่ย
ซัดเต็มข้อรอเต็มแข้ง
เอาตัวเองมาทางนี้
เยี่ยม
ไม่ต้องอันนี้ไม่มาฝั่งนี้
อย่ายกอย่ายก
อย่ายุ่งงั้นอย่ายุ่งงั้น
เดี๋ยวมันจะสะบัดหลุด
เราไม่ได้ยกเลย
มาดันมาเดินมาดิ โอเค
ไม่ตื่นเต้นแล้ว
อะไรนะ
ไม่ตื่นเต้นแล้วเพราะได้บ่อยแล้ว คันแอร์เกียร์ไทเทเนียมนะคะของ BPO เวท 10-20 อ่ะดูดิ
ดูผลงานกัน
จริงๆตรงนี้มันมี2ตัวแต่ว่าเอาข้างในก่อนไงเอาชัวร์
ไม่ตัวนอกมันตัวเล็กใช่ไหม
อ๋อก็เลยเอาตัวใหญ่
ก็เลยไล่ออกหนีเลย
ก็เลยไม่เอาตีข้ามหัวไปเลย
แต่ว่าคลื่นมันใหญ่มากเลยนะเมื่อกี้ตัวนอกอ่ะ <laughs> มันพุ่งกินลูกปลาเลยอ่ะ
มาถือกัน
แต่คิดแล้วว่าต้องมีปลาข้างในเพราะว่าเห็นมันกัดหลายรอบมากใช่ไหมตรงเนี้ยตั้งแต่อยู่ข้างนอก มา เรามาดูผลงานกันวันนี้นะคะกบยางอิรัน หุยเธอตัวนี้มันตัวใหญ่กว่าทุกตัวที่เขาเคยได้มาอีก
ใหญ่ปะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับ
ใช่ใหญ่มากเลยยาวใหญ่เลยหู
เล็กกว่าหำเรานิดนึง
ขนาดนั้นเลยเหรอ มันขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่ะ กิฟเปอร์
โอ้ตัวใหญ่จริง เดี๋ยวเอาไปชั่งกันตัวนี้มีกี่กิโลนะ2 โลกว่า
พี่ฮอตมี
ได้2 โล
2 โลกว่าดูดิ
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
ใหญ่มาก
อืม
น่าจะมี2 โลกว่าแน่เดี๋ยวเอาไปชั่งกันนะตอนเย็นนะดูขาหนูดิ เนี่ยให้ดูขาข้างล่างเลยนะดูหัวเข่าเนี่ยอะ
ยาวมันศอกกว่าเนี่ย
ใช่ อุ้ยตัวนี้น่าจะตัวที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตธรัลแล้วนะคะกบยางอิรันสี เทา อุ้ยสีเทาได้ตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยว่ะตอนนี้สีเทานำว่ะเธอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ดูดิ กบยางอิรันสีเทากัดอย่างโหดเลยบุ้ม ดีนะส่งสายนะไม่งั้นไม่ตายแน่เลย125 บาทนะคะไปหาซื้อกัน ดูปลานี่ใหญ่ที่สุดในชีวิตละปลาช่อนนะคะแต่ไม่รู้กี่กิโลเคยได้ประมาณโลกว่า2 โลนี่คือใหญ่สุดอันนี้น่าจะมี2 กว่าอะ น้องกระพือปีกเห็นไหม <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ คัน
จะบินเหรอ มันจะบิน
แอร์เกียร์ไทเทเนียม ของ BPO นะคะ เวท10 20 งานชะโดนะคะ เอามางัดปลาช่อนนะคะสบายเลยเห็นไหม
สายอะไรอ่ะ
สายแอร์เกียร์เหมือนกันค่ะ ทั้งเซ็ตนะคะแอร์เกียร์หมดเลย
อ๋อเป็นชุดแอร์เกียร์เลยใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ เป็นชุดแอร์เกียร์เลย ส่วนคนนี้แอร์กี่
โอเคถ่ายรูปกัน
มาค่ะ